มื้อนี้สิมาจ่มสู่ฟังนะคะ จ่มเรื่องหยังฮู้บ่ จ่มเรื่องเฮ็ดงานกับฝรั่ง ขึ้นชื่อว่าฝรั่ง ทำงานกับคนเอเชียคนไทย ก็อยากเก่งกว่าเฮาสู่อันสู่แนว ก็อยากฮู้กว่าเฮาสู่อันสู่แนว แม้กระทั่งเรื่องผักนะคะ เรื่องผักไทย มาเถียงกับกูนะคะ อันเรื่องพวกอันผักชีหอม พวกขิง พวกคอเรียนเดอร์ พวกอีหยังจั่งซี้ ไปสะระแหน่ มิ้นท์แต่จั่งซี้ มาเถียงเฮา มาบอกว่าฮู้ดีกว่าเฮา อันอยากเก่งกว่าอยากหยังก็บ่ว่า แต่ว่าก็ให้เบิ่งก็ให้ฟังเหตุผลนะคะ กูเกิดมาในสวนผัก บ้านกูมีบักพริก มีบักหอม มีผักชีลาว มีผักชีไทย มีสวนซุแนว ขิงข่าตะไคร้อ้อมบ้านนะคะ ดีบ่กูบ่ได้คาบผักชีลาวออกมาจากท้องแม่กูนะคะ ผักชีหอม ลวกจนว่าใบเละ บอกโอเค คิว ซี นะคะ ตรวจสอบคุณภาพ ขิงนะคะ เอาเก็บไว้ดนจนว่าขึ้นรา จนว่าดากดำ บอกโอเค คุณภาพดี แถวบ้านกูบ่แดกนะคะ แถวบ้านกูเรียกขยะ บักส้มเขียวหวานเป็นกระดัน บีบแข็งโป๊ก น้ำข้างในก็บ่มี บอกคุณภาพดี แถวบ้านกูดึกใส่หัวหมานะคะ แถวบ้านกูเรียกขยะ มักเถียง ขอให้ได้เอาชนะ ลูกอีมักเถียง ลูกอีบ่ยอมคน ลูกอีมักเอาชนะ อีลูกฝรั่ง ถ้ามึงเฮ็ดงานเกี่ยวกับอย่างอื่นที่บ้านกูบ่มี กูก็บ่เถียง แต่นี่เฮ็ดงานเกี่ยวกับของไทย อาหารไทย ผักไทย กูเกิดมานะ กูเห็นโลดผักชีหอม ตะไคร้ ขิงข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ กูหดร้องเป็นเพลงนะคะ บ้านกูนะคะ ยังมาเถียง ลูกอีมักเถียง อันนี้จ่ม จ่มซื่อๆ บ่มีหยัง ขอขออนุญาตจ่มนะคะ